เดอะตุ๊กยกศุภณัฎฐ์อนาคตจะก้าวขึ้นมาเก่งกว่าตนแน่ เดอะตุ๊กปิยะพงษ์ผิวอ่อน ตำนานกองหน้าทีมชาติไทย เปิดใจถึงศุภณัฏฐ์เหมือนตาว่า เด็กคนนี้แหละคือคนที่จะก้าวขึ้นมาเก่งกว่าผมในอนาคต พร้อมชี้ผมเชื่อว่าศุภณัฎฐ์จะทำตามฝันของผมที่อยากจะเห็นนักเตะไทยเล่นในพรีเมียร์ลีกได้ ความเคลื่อนไหวของอดีตตำนานลูกหนังไทย อย่างเดอะตุ๊กปิยะพงษ์ผิวอ่อนตำนานกองหน้าทีมชาติไทยที่ได้ออกมาเปิดเผยถึงความรู้สึกถึงศุภณัฏฐ์เหมือนตา
อ่อน
ว่าในอนาคตเจ้าแบงค์จะเก่งกว่าตน ผ่านรายการฟุตบอลหนึ่งร้อยแปดนั่นเอง โดยเดอะตุ๊กปิยะพงษ์ผิวอ่อน ได้กล่าวว่า ผมมั่นใจในตัวเด็กคนนี้มากตั้งแต่อายุ
ดู
สิบหก ปี ตอนทำประตูแรกได้ เห็นพัฒนาการต่างๆ การยกระดับการเล่น หลังจากที่ไปฝึกซ้อมต่างประเทศมา ยกระดับวิธีการคิดในแต่ละนัด เขาสามารถดึงศักยภาพการเล่นที่แตกต่างออกไป มันหมายถึงว่าสมองมีความยืดหยุ่น รู้วิธีการ รู้แนวคิด แล้วสามารถนำไปปฏิบัติได้ ซึ่งสมองของศุภณัฎฐ์ยังสามารถเติมอะไรได้อีกเยอะ ผมคิดว่าเขาจะไปเล่นยุโรปได้ แต่ต้องค่อยๆไต่ระดับไป เริ่มจากไปญี่ปุ่นก่อน เก็บประสบการณ์ แล้วค่อยไปยุโรป เช่นโปรตุเกส หรือเบลเยียมนั้นพออายุสัก
จาก
ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด ปี กำลังอยู่ในช่วงสุกงอม ก็ไปพรีเมียร์ลีก หรือลีกเอิงก็ได้ ผมเชื่อว่าศุภณัฎฐ์จะทำตามความฝันของผม ที่อยากเห็นนักเตะไทยเล่นในพรีเมียร์ลีกได้ ศุภณัฎฐ์นั้นโชคดีที่มีบุรีรัมย์คอยหล่อหลอมให้เขาขึ้นมาเป็นนักเตะอาชีพอย่างแท้จริง
เขา
ไม่จำเป็นต้องไปแนะนำอะไรมาก เพราะเขารู้ว่าถ้าอยากประสบความสำเร็จต้องทำอย่างไร
จะ
เพราะบุรีรัมย์ยูไนเต็ดสอนเขามาดีแล้ว เดอะตุ๊กกล่าว